สวัสดีครับพี่น้องในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับพระพรด้วยกันนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็จะอยู่ในเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์โสพลนะครับในพระธรรมสดุดีบทที่136คำสรรเสริญพระคุณและพระกำลังของพระเจ้าเราใช้เวลาสงบใจอธิษฐานชั่วครู่ครับหยุดเทปไว้ก่อนนิดนึงแล้วอธิษฐานแล้วก็เดี๋ยวกลับมาร่วมกันฟังพระคำของพระเจ้านะครับ ผมไม่ได้ให้เวลาพี่น้องยาวนะครับพี่น้องฟังพระคำของพระเจ้าวันนี้ สรรเสริญพระยาเวห์ จงสรรเสริญพระนามของพระยาเวห์ บรรดาผู้รับใช้ของพระยาเวห์เอ๋ย จงสรรเสริญเถิด บรรดาผู้ที่ยืนอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์ ในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้าของเรา จงสรรเสริญพระเจ้าเวห์เพราะพระยาเวห์ประเสริฐ จงร้องสดุดีพระนามของพระองค์เพราะพระองค์ทรงพระเมตตา เพราะพระยาเวห์ทรงเลือกยาโคบไว้สำหรับพระองค์เอง ทรงเลือกอิสราเอลไว้เป็นสิ่งล้ำค่าของพระองค์ เพราะข้าพเจ้าเองทราบว่าพระยาเวห์ทรงยิ่งใหญ่ เพราะองค์เจ้านายของเราทรงยิ่งใหญ่กว่าพระทั้งสิ้น พระยาเวห์พอพระทัยสิ่งใดพระองค์ก็ทรงทำสิ่งนั้น ในฟ้าสวรรค์และบนแผ่นดินโลก ในทะเลที่น้ำลึกทั้งสิ้น พระองค์ทรงทำให้เมฆลอยขึ้น มาจากที่สุดปลายแผ่นดินโลก ทรงทำฟ้าแลบให้แก่ฝนและทรงนำลมออกมาจากพระคลังของพระองค์ พระองค์ทรงสังหารลูกหัวปีของอียิปต์ ทั้งของคนและของสัตว์ อียิปต์เอ๋ยพระองค์ทรงส่งหมายสำคัญและการอัศจรรย์ต่างๆมาท่ามกลางเจ้า ให้ต่อสู้กับฟาโรห์และข้าราชการทั้งสิ้นของท่าน พระองค์ทรงสังหารบรรดาประชาชาติเป็นอันมากและทรงประหารบรรดากษัตริย์ผู้มีอำนาจคือซีโหนพระราชาของคนอโมไรและโอกพระราชาแห่งบาชาน อีกทั้งราชอาณาจักรทั้งสิ้นแห่งคานาอัน แล้วประทานแผ่นดินของเขาทั้งหลายให้เป็นมรดกแก่อิสราเอลประชากรของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ พระนามของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ ข้าแต่พระยาเวห์พระเกียรติคุณของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ เพราะพระยาเวห์จะประทานความเป็นธรรมแก่ประชากรของพระองค์ และทรงพระกรุณาแก่บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ รูปเคารพของบรรดาประชาชาติเป็นเงินและทองคำ เป็นผลงานของมือมนุษย์ รูปเหล่านั้นมีปากแต่พูดไม่ได้มีตาแต่ดูไม่ได้มีหูแต่ฟังไม่ได้ยิน ทั้งไม่มีลมหายใจในปากของรูปเหล่านั้น ผู้ที่ทำรูปเหล่านั้นจะเป็นเหมือนรูปเหล่านั้น ทุกคนที่วางใจในรูปเหล่านั้นก็เช่นกัน วงวานอิสราเอลเอ๋ยจงถวายสาธุการ แด่พระยาเวห์วงวานอาโรนเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์วงวานเอลีเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ ท่านผู้ยำเกรงพระยาเวห์เอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ สาธุการแด่พระยาเวห์จากซิโยนพระองค์ผู้ทรงพำนักในเยรูซาเล็มสรรเสริญพระยาเวห์ พี่น้องครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรพระธรรมสดุดีนี้นะครับอาจจะยาวสักหน่อยผมจึงไม่ได้อ่านช้าเท่าที่ทุกครั้งนะครับแต่พี่น้องครับพระธรรมบทนี้เนี่ยสามารถแบ่งเป็น3ตอนได้ตอนหนึ่งประมาณ7ข้อพอดี7 3 21 มี21ข้อนะครับ พระธรรมสดุดีบทนี้เนี่ยเริ่มต้นด้วยการที่เขาเรียกร้องประชากรอิสราเอลให้ได้ยำเกรงพระยาเวห์แล้วก็สรรเสริญพระองค์เพราะพระยาเวห์นั้นทรงยิ่งใหญ่และเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกดังนั้นพวกเขาจึงสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระองค์ได้ทรงกระทำการอิทธิฤทธิ์ต่างๆมากมายในท้องฟ้าให้เขาได้เห็นและก็ได้รู้ว่านี่เป็นพระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด คนอิสราเอลนั้นมีประสบการณ์กับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ใน ทะเลทรายซีนายนะครับที่นั่นพระองค์ได้ทรงสำแดงพระองค์อย่างอัศจรรย์บนท้องฟ้าและก็ในภูเขานะครับให้เกิดภูเขาสั่นสะเทือนแล้วก็มีพระดำรัสตรัสออกมาเพราะฉะนั้นพวกเขาจึงเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่นั่น แล้วก็จากนั้นเขาก็สรรเสริญพระเจ้าถึงการช่วยกู้ประชากรของเขาแผ่นดินของเขาซึ่งดูเหมือนไม่มีแผ่นดินอยู่แต่พวกเขาเองนั้นได้ ย้ายจากแผ่นดินคานาอันซึ่งพระเจ้าทรงสัญญาว่าจะยกให้กับอับราฮัมบิดาของพวกเขาทั้งหมด ไปอยู่ที่อียิปต์เพราะมีการกันดารอาหารระยะเวลายาวนานถึง7ปีเพื่อให้ประชากรของโลกได้รับความรอดแล้วก็โยเซฟเข้าไปที่นั่นและได้ช่วยเปลี่ยนแปลงให้อียิปต์เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์และก็มีคนจำนวนมากที่มาจับจ่ายซื้อข้าวซื้ออาหารที่อียิปต์ พระเจ้าทรงเลือกอียิปต์ให้เป็นแหล่งที่จะทำการเพราะว่าอียิปต์นั้นอุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำท่าและพระเจ้าได้ทรงโปรดช่วยโลกในเวลานั้นให้รอดจากการกันดารอาหาร7ปีนะครับขอบคุณพระเจ้าแต่หลังจากนั้นแล้วคนอียิปต์ไม่ได้ระลึกถึงอิสราเอลอีกก็ข่มเหงอิสราเอลมากจับเขาเป็นทาสอย่างไม่มีความยุติธรรมสั่งให้ฆ่าลูกหัวปีของเขาอย่างไม่ยุติธรรมดังนั้นพระเจ้าจึงได้ลงโทษอียิปต์และก็ประหาร ลูกหัวปีของอียิปต์จนเขายอมที่จะจำนนปล่อยคนอิสราเอลออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ อิสราเอลนั้นมาหาแผ่นดินคานาอันที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้และพระเจ้าได้ทรงจัดการขับไล่นะครับนะชนชาติที่อยู่ก่อนนะครับทั้งฝั่งตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนและก็ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนคือแผ่นดินคานาอันที่อยู่ตรงนี้เพราะว่าพระเจ้าได้ให้พวกเขาใช้เวลาอยู่ที่นี่แทนอับราฮัมแทนคนอิสราเอลแล้วก็เป็นระยะเวลานานและบาปของพวกเขานั้นเต็มล้นอยู่ที่นี่ระยะเวลาถึง400ปีที่พวกเขาได้อยู่ที่นี่และนี่เป็นเวลาที่พระเจ้าทรงทวงคืนแผ่นดินนี้แล้วก็เขาได้ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็สรรเสริญพระเจ้า สิ่งหนึ่งที่ผู้เขียนสดุดีตรงนี้ได้ย้ำเห็นก็คือว่าอียิปต์นั้นไหว้รูปเคารพคนคานาอันต่างๆเหล่านี้ไม่รู้จักกับพระเจ้าเขาก็ไหว้รูปเคารพ และรูปเคารพของเขานั้นแม้มีตามีหูมีจมูกมีปากแต่ไม่สามารถใช้การได้เลยและนี่คือสิ่งที่เป็นความแตกต่างที่พระเจ้าได้ทรง สำแดงออกถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระองค์กระทำบนท้องฟ้าพระองค์กระทำบนแผ่นดินโลกและพระองค์ทรงกระทำและช่วยเหลือประชากรอิสราเอลแม้ในระยะหลังพวกเขาจะต้องระหกระเหินไปอยู่ที่อื่นไกลแล้วก็ยาวนานจริงๆพันกว่าปีแต่พระเจ้าอัศจรรย์กลับนำอิสราเอลกลับมาตั้งถิ่นฐานของเขาที่แผ่นดินคานาอันได้อีกครั้งหนึ่งในเวลานี้แม้จะเป็นปัญหาเรื่องสงครามหลายอย่างกับ ชาว พื้นถิ่นนะครับนะชาวคานาอันก็ยังเป็นสิ่งที่คนพระเจ้าได้ทรงสำแดงว่านี่คือแผ่นดินที่พระเจ้าจะทรงมาเรียกคืนเราไม่รู้ข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับแต่สำหรับเราผู้เชื่อเราเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงนำอิสราเอลมาและตั้งถิ่นฐานของเขาอยู่ที่นี่ นะครับเพราะฉะนั้นข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ทรงดำรงอยู่เป็นนิจพระเกียรติคุณ และความชอบธรรมและพระกรุณาอยู่แก่บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ทุกชั่วชาติพันธุ์เราจึงสรรเสริญพระเจ้าและรู้ว่าพระเจ้าทรงส่งพระเยซูคริสต์เจ้าลงมาเพื่อตายไถ่บาปเราแล้วก็ให้ชีวิตใหม่แก่เรา เวลานี้เราอ่านสดุดีนี้และเราเห็นถึงพระพรพระคุณกับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าพระบิดาเราสรรเสริญพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้รักเราและมีพระทัยเมตตาพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและพระองค์ทรงดำรงอยู่และกำหนดสิ่งต่างๆที่จะเป็นไปที่แผ่นดินโลกนี้เราขอบคุณพระเจ้าเวลานี้เราอธิษฐานขอพระเมตตาจากพระองค์เรื่องโควิด -19 ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดยับยั้งและหยุดสิ่งเหล่านี้ขับไล่มันออกไปจากโลกได้เถิดขอพระเมตตาคุณของพระองค์แม้นี่เป็นสิ่งที่พระองค์ได้ทรงบอกว่ามันจะเกิดขึ้นในอนาคตและมันได้เกิดขึ้นแล้วแต่ขอการดูแลและเมตตาปกป้องและช่วยเหลือพวกข้าพงหลายด้วยเถิดขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับพระเจ้าทรงปกครองดูแลโลกใบนี้เพราะฉะนั้นเราสามารถดำรงชีวิตอยู่และก็ไม่ต้องกลัวองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรักเราครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ